5 checklist ก่อนขึ้นไลฟ์ต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับมือใหม่ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์นะครับถ้าเป็นไลฟ์แรกของคุณเจตแนะนำให้ต้องเตรียมตัวแบบนี้เลยครับข้อที่1นะครับคุณจะต้องเตรียมตัวเองก่อนครับเพื่อที่จะให้ภาพลักษณ์ของคุณออกมาดูดีแล้วก็โดดเด่นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายของคุณหรือว่าจะเป็น signature look ของคุณนั่นเองนะครับข้อที่2นะครับคุณจะต้องเตรียมใจคนที่ไลฟ์แรกๆนะครับจะต้องเตรียมใจนิดนึงเพราะว่าตัวเลขบนหน้าจอมันจะกระโดดขึ้นแล้วก็กระโดดลงเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะไม่มีคนดูเราต้องตั้งใจทำไปเรื่อยๆครับแล้วจะมีคนดูเราเองนั่นคือฐานแฟนของเราครับข้อที่3ต้องเตรียมสถานที่ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงอันนี้สำคัญมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือฉากนะครับฉากด้านหลังในการไลฟ์ของคุณอาจจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ้างเพื่อที่จะไม่ให้มันจำเจเกินไปและที่สำคัญเลยนะครับจะต้องไม่ใช่สถานที่ที่มีคนพลุกพล่านนะครับเพราะว่าความสนใจอาจจะไปอยู่กับฉากหลังของคุณได้นั่นเองนะครับสำหรับเสียงนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ไม่ควรที่จะมองข้ามเลยนะครับแนะนำให้ใช้เป็นไมค์ไม่ว่าจะเป็นไมค์สายหรือว่าเป็นไมค์ไร้สายแนะนำให้ใช้ไมค์นะครับเพราะว่าเสียงจะได้ชัดเจนแล้วก็คนดูจะได้ดูคุณจะจดไลค์นั่นเองนะครับและข้อที่4ครับต้องเตรียมข้อมูลบอกเลยนะครับว่าข้อนี้สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นเพราะว่าข้อมูลมันสำคัญมากๆกับการที่จะสื่อสารให้คนเข้ามาดูไลฟ์ของคุณหัวข้อคุณโดนไหมนะครับเนื้อหาในไลฟ์ของคุณมันจะดึงคนให้อยู่ดูไลฟ์ของคุณจนจบหรือเปล่าอันนี้ก็สำคัญเช่นกันข้อที่5นะครับต้องเตรียมพลังงานนะครับข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญไม่แพ้กับข้ออื่นเลยคนดูนะครับจะสัมผัสได้เลยนะครับว่าคุณมี energy หรือมีพลังงานมากแค่ไหนในการที่จะไลฟ์ออกไปนะครับจะบอกเลยนะว่าการไลฟ์เป็นการที่ใช้พลังงานเยอะมากนะครับอาจจะต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับถ้าเราไม่พร้อมอย่าไลฟ์เลยนะครับแต่ถ้าเราพร้อมวันนี้มี energy ที่ดีมากๆเลยมีพลังที่อยากจะส่งต่อความรู้หรือว่าเทคนิคดีๆให้กับผู้ชมผู้ฟังนะครับก็มาเลยครับจัดเต็มไปเลยแล้วก็มีพลังมี energy ตลอดทั้งการไลฟ์นะครับไม่เข้ามาแล้วดูแบบห่อเหี่ยวเหนื่อยนะครับอันนี้ก็คือจะไม่มีใครดูไลฟ์ของคุณจนจบแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มกด go live นะครับเอาเทคนิคดีๆที่เจตมาบอกทั้ง5 checklist นี้ไปเริ่มทำก่อนที่จะเริ่มกด go live กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะให้เจตทำคลิปสไตล์ไหนหรือว่าแนวไหนหรือว่าหัวข้อแบบไหนที่อยากจะรู้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ